ครับตอนนี้กำลังเดินสำรวจนะครับสำรวจ น้ำในคลองนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำประปาขาดอยู่นะครับตอนนี้ ก็มี บางชนิดนะครับเดินไปนำหน้าไปแล้วนะครับตอนนี้ เดินไปเช็คว่าตรงไหนขาดเพราะตอนนี้น้ำที่ชุมชนใช้ไม่ได้ นะครับตอนนี้กำลังตามอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับ ว่าแกเดินไปนำหน้าตอนนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้น้ำคลองก็ลึกมากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ต้องเดินเลาะนะครับเดินเลาะเพราะว่าน้ำมันลึก ครับตอนนี้ คลองลึกมากครับตอนนี้ โอ้โหเดินนะครับตอนนี้ลงไปแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเดินสำรวจอยู่นะครับ ตามสายนะครับ สายน้ำนะครับตอนนี้ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามไม่ทันนะครับก็เดินเร็วมากนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คดูว่า ขาดกี่จุดกี่จุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวแกเลยครับไปไกลมากครับ ครับตอนนี้บรรยากาศที่เขื่อนเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศ รอบๆเขื่อนครับตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ฝายนะครับ ฝายซึ่งน้ำจะขุ่นมากเลยนะครับ ด้านนี้ก็ เป็นมุมที่ เห็นชัดคือ ครับก็ดูด้านล่างครับ เนี่ยเป็นฝายกั้นน้ำของบ้านสังกะอู้นะครับ รอบางชนิดตรงนี้ครับเพราะว่าแกไปที่ หัวท่อนะครับ ก็เลยหยุดตรงนี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศของ ฝายกั้นน้ำก่อนครับ เป็นฝายกั้นน้ำบ้านสังกะอู้นะครับ โครงการราชดำรินะครับ